นี่ถ้าเป็นพวกรังปลวกแบบนี้เด้อครับเด้อ ปลานี่มักแทะครับพี่น้อง นี่รังปลวกแบบนี้ครับผม แหล่งธาตุอาหารที่เฮ็ดให้ปลาตอดกินแล้วก็เติบโตเร็วครับพี่น้องเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับผม เพราะผมก็ศึกษาเบิ่งเนาะ ผมก็ศึกษาเบิ่งในโซเชียลเนี่ยนะครับผม หลายๆ ช่องทางครับผม ในยูทูบเนี่ย คือในที่บ่รู้ก็คือศึกษานะครับพี่น้อง คือเพื่อเพิ่มทักษะ เพื่อมาต่อยอดในการเลี้ยงปลาเนาะครับผม เพราะว่าต้องค่อยๆ ศึกษาเรียนรู้ไปครับพี่น้อง การที่เราทำธุรกิจหรือเราทำการค้าอิหยังนี่แล้วแต่นะครับผม เราต้องพยายามทำควบคู่กับการศึกษาเรียนรู้ไปนำนะครับผม เพราะว่าเรายังบ่ทันได้เก่ง ถ้าเกิดว่ามื้อใดที่เราศึกษาแล้วความรู้ของเรานี่เพียงพอแล้ว เราเกิดความชำนาญแล้ว จั่งลงทุนแบบเต็มที่ครับพี่น้อง